โอ้ สถานที่แม้ บรรยากาศ สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทาง YouTube บองspod อินดี้แล้วก็แฟนเพจบองฎำอินดี้ด้วยละกันครับผม เราอยู่กันที่เกาะกลางบ้านผือครับ อำเภอเมืองขอนแก่นครับ งานแรกงานแรกของทีมงานหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่เกาะกลาง บ้านผือครับ ผมพูดหมู่บ้านถูกหรือเปล่านะ โอ้ ดูสถานการณ์นะครับพี่น้อง ปื้อ ไว้ใจได้บ่นี่ ทั้งหน้าทั้งหลังอ้อมไปอ้อมมานะครับ อ่ะเปิดฤดูกาลครับ กับอีกหนึ่งวงหมอลำของอีสานบ้านเรานะครับประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์ฉาก ไฟแสงสีนะครับ อีกหนึ่งคณะอีกหนึ่งวงครับที่น่าจับตามองนะครับ แต่เสียดายอะ เสียดายพื้นที่นะครับ โอ้ยเนาะ ไม่รู้ว่าจะมาอีกไหมนะครับนะ ตั้งเขาอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละนะ หน้าฝนพายุเข้าพอดีครับก็ต้องทำใจเนาะ สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ ในส่วนของเวทีเครื่องเสียง จะอยู่บนพื้นปูนนะครับส่วนคนที่จะมาดูคืนนี้ก็คืออยู่ อยู่บนพื้นหญ้า <laughs> ก็ดูเอาแล้วกันครับพี่น้อง เออเอา สู้ๆกันไปครับผม เดี๋ยวพาไปชมครับ นะ อันนี้มาก่อนคนอื่นเขาเลยนะครับผมนะ ไป พาไปชมครับ อือ อ๋อมีเคนช่วย อันนี้ยกอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อน ว่าเขาใช้ยกอะไร เอกลักษณ์ของปฐมก็อ่าฉากจะอยู่ ด้านหน้าเสียงกลางครับ แล้วก็กลางออกนะฮะ sub bass ก็จะเป็นวอเทคครับผม วอเทค ข้างละยี่สิบสี่ดอก สิบสองใบครับ เสียงกลางอเมเจอร์ อเมเจอร์นะครับ โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยครับทีมงาน ตรงเวทีก็จะมีไอ้เหล็ก กั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปนับข้างหลังดีกว่า มันแยงตา หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบครับ น่าจะเป็น super high หนึ่งนะครับ super high หนึ่ง แล้วก็อเมเจอร์เก้าใบนะครับ โอ้อันนี้แบบจะเป็นล็อกแบบอะไรนะเชื่อมแบบ predict องศาเลยนะครับผม กี่ใบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้า แล้วมันจะอ่า predict ตั้งแต่ใบที่สามสี่สามสี่ลงมานะครับใบที่สามที่สี่นับจากข้างบนนะ นะฮะเริ่ม predict มาเลยนะครับ แนวโค้งมา นี่แหละฮะนะ การ predict ครับสำคัญนะครับผมนะ มันจะได้เรื่องเสียงทุกระยะนะครับ เพราะอ่า ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่การดูหมอลำนี่ส่วนมากจะ ผมให้เป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อ่าคนนั่งดูนะครับผม ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คนยืนคนเต้นนะครับนะ การพิจิตองศาของตู้เสียงกลางจึงสำคัญนะครับผม สองหนึ่งสองนะครับ มาดูคุมพลังอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีจ้า <laughs> โอ้ มานานยังอาจารย์ อ๋อมาวิ่งร่วมเขาเหรอ นะ อ๋อปกติอยู่กับเฮียยันนะนะ แล้วอันนี้มาวิ่งร่วมคือเอาอะไรวิ่งอะไร ชุด อ๋อ โอ้แจ๋วเลย อ๋อ โอเคครับผม เครื่องปั่น เครื่องปั่นกี่กิโลเนาะครับ เป็นร้อยห้าสิบ เค วี เอ เอาตัวเดียวบ่ครับ เหลือเหลือบ่ โอ้ คือสุดยอด ตัวเดียวเหลือเหลือเลยครับ เดนโยร้อยห้าสิบนะครับ อุณตูโลเซ็นเตอร์ครับ เจ้าครับสวยงามมาก นี่ฮะ มาดูคุ้มพลังครับผม คุ้มพลังก็จะเป็นของทาร์ป ทาร์ป เก้าพันสี่ Pro อู้ โอ้ย เก้าพันสอง น่าจะขับเสียงกลาง เก้าพันสอง Pro สามแท่น เก้าพันสี่ เก้าพันสี่ สามแท่นนะครับ ขับโล แล้วก็จะมีวอล์ก วี ยี่สิบ ด้วย อืม นี่ครับ ชุดไฮดรอลิกนะครับ ดันตู้ลำโพงขึ้นนะครับ อันนี้จะเปิดทางบานเลยเนาะ มันจะคุมด้านข้าง เอ้า ผู้ใดนี่ เจ้ามาป้วนเปี้ยนเห็นยังนี่ มือสาวอยู่นี่บ่
<laughs> ไม่ครับไม่เอาแรกมาส่งอาจารย์เอาแรก
โอ้นึกว่ามันทำมาซ้ำพาไว้ครับ
<laughs> ไม่มีเยอะ
เดี๋ยวถามก่อนมือสาวของปฐมเป็นใคร
ก็ปีนี้ก็เป็นจันลินเหมือนเดิมครับจันลินเหมือนเดิมแหละครับก็พี่อ้นประกบด้วย
อ๋อ เออ
ครับพี่อ้นประกบด้วย
เฮ้ยอ่ะ โอเค
สุดยอดครับสุดยอดปีนี้ครับผม
อ่ะปีนี้ฉากใหม่ด้วยไหม
ฉากใหม่ครับฉากใหม่
ฉากใหม่นะ
ฉากใหม่ ระบบเสียงน่าจะอัปเดตนะปีนี้ครับ
แต่ก่อนเป็น power เป็นทับเหมือนกัน แต่ว่า
อ่าเป็น Tarp แล้วก็ Walk ไหมเห็นเห็นมีสองรุ่นปีนี้เป็น Tarp ทั้งทั้งระบบเลย
รู้สึกว่าจะเป็น เก้าพันสี่ มาแทนนะนี่
ใช่ใช่
ใช่ไหมเก้าพันสี่
ใช่
มาดันโลแทนเนี่ย สามแท่น สามแท่นแสดงว่า สามแท่น channel ละ channel ละสองดอก ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ channel ละสองก็ไม่อ่าตัวเก้าพันสี่เห็นว่าใช้เป็นเก้าพันสี่ทั้งหมดนะครับ
เก้าพันสี่ มันมีก็
อ่า
ไม่ขับโลมันเป็น เก้าพันสี่ ทั้งหมดเลย แต่ว่า เก้าพันสอง น่าจะขับเสียงกลางหรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ต้องรอชมผมก็ยังไม่แน่ใจ system ปีนี้ว่าเป็นยังไง
เออ
แต่ก็ได้ยินข่าวว่าเปลี่ยนเป็น Tarp ทั้งทั้งเซต
ใช่
อ่า
แจ๋วแจ๋วเราฟังดีกว่า
รอรอชมรอชม
ไหนเอาแรกอะไรมาส่งเขา
เอาแหลกมาส่งครับ
ไหน
แหลกเครื่องดนตรีครับ
โอ้ย อาจารย์จอม เอ็ม พี Power ครับผมเนี่ย
ครับ ก่อนไป demo ชุมแพแวะเอาแหวกแหลกมาส่งก่อน
อันนี้ อันนี้จะเดินทางไปเลยบ่
ก็เดี๋ยวกลับไปเอาของที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
เจอกันวันที่หนึ่งเด้อ
เจอกัน
ผมรอฟังอีสานนครศรีก่อน
อ๋อได้ได้ได้
มามาขอนแก่นต้องฟังหมอลำให้มันครอบคลุมหน่อย
<laughs> มาให้ครบใช่ไหมครับ
ใช่
งานแรกมาครบ
อันนี้ครับแรกอยู่ในนี้อะแรกแรกของนักดนตรีป่ะ
ของนักดนตรีครับปีที่แล้วก็ของนักดนตรีแล้วก็ของไฟด้วยปีนี้ก็
อืม
อ่าพังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ทำเพิ่มมาเป็นของนักดนตรีครับ
อ๋อ อ่าโอเคครับผมนะ
ครับผม
จันจอมครับจันจอมเดี๋ยวเจอกันที่ชุมแพครับ
โอเคครับ <laughs> เราเจอกันชุมแพครับ
ครับ อ่ะมาดูทีมงานทำงานครับ โอ้ดูแต่ไฟครับไฟตัวนี้นะครับ ใช้เยอะนะครับ โอ้เชื่อมข้างบนเลยวะ อันนี้คือเวทีครับเวทีต้องปรับใหม่ครับเหมือนเหมือนมันจะแอ่นนะครับ โอ้ผมเสียดายสถานที่เด้เนาะ มันลำบากนะครับ ไอเราก็เดินลำบากด้วยแหละ จะไปยังไงอู้ มีแต่โคลน มีแต่โคลนจะไปยังไง หาทางไปก่อน เดี๋ยวนี้ เขามาปูสาดปูเสือรอแล้วครับผม เดี๋ยวหาทางเดินก่อนพี่น้อง โอ้มันเดินลำบากแท้ โอ้จะไปโอ้เดินไปข้างล่างดีกว่าเนาะ อ้อมไปข้างหลังดีกว่า มันเดินยากข้างหน้า อันนี้ไม้อัดใหม่มาทำพื้นใหม่นะครับ กี่ใบเนี่ย
สนใจสั่งตัดได้ครับ
โอ้
แบกสวยๆใช่ครับ
แสดงว่าเหล็กเหล็กทุกอย่างเลย อุปกรณ์ทุกอย่างไฟอะไรได้หมดเลย
ใช่ใช่ได้หมดครับ
อันนี้ใบเท่าไหร่นี่
อันนี้อันนี้อันนี้ใบละสี่พันห้าครับ
สี่พันห้า
แล้วแต่แล้วแต่ว่าจะเอาหนาเอาบางมันขึ้นอยู่อุปกรณ์แล้ว
อืม อืม
อันนี้ก็เอาคนหน่อย
อืม
เน้นใช้งานนานหน่อยก็
อืม
ราคาก็จะนี่หน่อยนะครับแต่ถ้าถูกกว่านี้ก็ได้
อืม อืม
ครับอันนี้ก็ได้
อ่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ เดี๋ยวเดินอ้อมไปดีกว่าเดินข้างหน้ามันเดินลำบาก เออนี่พระลืมดู อืม จะประมาณนี้ขออนุญาตเดินข้างหลังด้วยครับผม ส่วนเรื่องเสียงเดี๋ยวค่อยฟังตอนเย็นครับ อันนี้จะเป็นรถจอ แอล อี ดี รถฉากครับขนฉาก เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนเผื่อได้เห็นใกล้ๆ โอ้ฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนู้นดิ หรือมายังไม่ครบพี่น้อง ปีนี้เป็นทาร์ปหมดเลยครับ แจ่มครับ เก้าพันสี่ หกตัวนะฝั่งนี้นะเก้าพันสอง สาม ก็มีวอล์กวียี่สิบเหลือตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีอ่าปรี ปรีอยู่ฝั่งละตัวนะครับ ก็จะมีตัว โหลดไอตัวดึงไฟของ Vortex เนาะใช่ไหม ผิดถูกประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับนะครับ เบส เอส เอฟ เอส เอฟ Mid High อ๋อเอาเขาเขียนบอกไว้อยู่นะครับผม สุดยอดครับนะ เปลี่ยนมาเป็นทับทั้งระบบเลย มีวอล์กแจมอยู่นิดหนึ่งครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวเรื่องเสียงค่อยฟังตอนช่วง sound check นะครับผมอันนี้พามาดูแบบ บรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับนะ โอ้บรรยากาศฝนอย่ามาเด้อนี่เนาะ มาแล้วก็เสียวแทนดิ นะ วางติดพื้นเลยนะครับนี่ สำหรับตู้เบียด แจ๋วมาก อันนี้บรรยากาศช่วงนี้ครับผมนะครับช่วงกำลังติดตั้ง เวทีแล้วก็ฉากไฟแสงสีครับผมนะครับก็พาทุกท่านมาดูนะครับขุมพลังของ ประถมบันเทิงศิลป์นะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ มือซาวก็จะเป็นอาจารย์หลิวครับ ถูกไหมผมพูดชื่อแกถูกไหม แต่เคยเจอกันอยู่นะ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ